เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะผมฮะแล้วก็แน่นอนนะนายมันม่วงไม่ได้อยู่ในหน้าจอนะครับผมโดยในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นใน map นะครับผมที่มีชื่อว่าหนีจากไอเด็กขี้บูลลี่นะครับดูเนี่ยหน้าตาหน้าผมเนี่ยเป็นไงแหม่ สิวเห่อขึ้นหน้านะผมตดอีกต่างหากแหมดูน้องด้านหลังนี่เขากลัว พี่นายมันม่วงของเรานะผมต้องไปช่วยน้องแล้วล่ะนะที่จริงก็ไม่เชิงช่วยหรอกหนีจากไอเด็กนี่นะฮะนะกำจัดเด็กนะผมเด็กขี้บูลลี่อย่างนี้นะผมไม่ควร ไปบูลลี่คนอื่นนะครับผมควรจะดัดนิสัยนะครับผมโดยนายมันม่วงนายมันม่วงจะเป็นฮีโร่เองนะน้อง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 ตัวเหลืองไม่ต้องร้องนะจ๊ะพี่มันม่วงจะช่วยเองไปเริ่มเริ่มเลยดีกว่าชึบ เฮ้ย มีง่ายยากก็บ้า ต้องใช้หนึ่งชนะได้ง่ายหรือแข็งคืออะไรวะงงนะเนี่ย หมด FPS คืออะไร ไม่รู้ เอาง่ายแล้วกันนะคุณผู้ชม สำหรับนายมันม่วงนะฮะ ไอ้ดูนายสิ นายไม่ได้ให้เงินกลางวันฉันอย่างนั้นเหรอ เออ ได้ โอเค เจอได้หลังเลิกเรียน เฮ้ยไอเด็กนี่ไถตังนายมันม่วงนายมันม่วงอย่าไปยอมมันบอกเลยนะเราต้องจัดการไอเด็กนี่ให้ได้นะครับผมคนขี้บูลลี่นี่มันเป็นคนแย่นะไม่ดีนะจ๊ะแหม อุ้ยเฮ้ยไอเด็กน้อยแกคิดว่าแกจะหนีไปไหนอ้าหนีเร็วผู้ชม ไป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 โอเคโอเคเจอทางเจอทางอะชึบอะชึบ เอ้า ชิบหายแล้วกู ไปไง ไปเดินโอ้ ฮ่าฮ่าแกมาไม่ได้หรอก นะเพราะว่าอุ้ยเอ้า เฮ้ย what the เฮ้ย ไอเด็กนี่มันหายตัวได้มันไม่ใช่แค่เด็กบูลลี่ธรรมดามันคือเด็กบูลลี่ที่มีพลังพิเศษ ต้องระวังไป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 อุ้ยตัง เก็บไว้ใช้เองนะอย่าไปให้เด็กนะอย่าไปให้เด็กบูลลี่ไม่ดีนะจ๊ะนายมันม่วงชึบชึบ อะชึบโอเคอุ้ยอ๋อตกใจแหมรูปโปสเตอร์ ก็ไม่บอกชึบอะชึบอะชึบอะชึบโหมด FPS นี่มันคืออะไรวะเมื่อกี้นี้เปิด FPS สูงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ดิไม่ได้เปิดชึบ อ๋อ first person ไง FPS โอ้โห อุ้ยอะไรวะ ไหน แกทำโอ้เขาพยายามที่จะหยิบเรานะฮะคุณผู้ชม แล้วค่อยเดิน น่าจะเป็นมือของอุ้ย ไม่รู้เขาจะหยิบเราโดนเราหรือเปล่า รู้แค่ว่าไงมันถึงลอยได้วะนี่งง อุ้ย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 โอเคชึบอ่ะชึบอ่ะโดดกลับมาไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวว้า ใครจะไปรู้ว่ามันตกวะ ฮะ แล้วว่าแต่คุณกระโดดกลับมาทำถ้วยเลยเนี่ยฮะไอเราก็ยืนงงโดดกลับมาทำไมวะ ชึบอ่ะชึบชึบเอ้ย สกอร์ตาย ผมประกาศก้าวไว้ไม่เกิน20ตัวนะครับคุณผู้ชม บอกเลยนายมันม่วงไม่เกิน20ตัวแน่นอนนะฮะ ชึบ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 โอเคต่อไป what the hell นี่ในโรงเรียนหรือในสถานเลี้ยงเด็กจริงกันเนี่ย ต้องสร้างเกาะนิรภัยกันขนาดนี้แล้วนะ ไม่นะ ชึบโอเค เดี๋ยวไปก่อนนะชึบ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 โอ้ยเกือบชึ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 บโอเค ไหนถึงไหนละ ให้เดินโอเคเดินขึ้นตาม ไอ้กระโหลกนี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันสงสัยแปะเพื่อความสวยงามนะฮะ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาใหม่ก่อนโอเคแต่เราต้องรีบขึ้นเลยสิใช่ไหมชึบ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 เอ้ยชึบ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 ชึบเอ้ยขึ้นสิเอ้ยชึบไปอ้า มันกระตุกอะ กระตุกอย่างวะ เฮ้ย อ่ะหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกระตุกอะไรก็ไม่รู้ งงนะ เออชึบชึบ โอเค นอกจากไม่มีเสียงแล้วยังจะกระตุกอีกว้า ไอ้บ้าเอ้ย โอเคไปถึงจะกระตุกเราก็จะเล่นเราจะทรมาน แต่กลายเป็นเกมเมอร์ที่ทนเล่นเกมกระตุกกระตุกนะครับผม เอ้ยนี่มันติดอะไรวะเอ้ย กลายเป็น first person เฉยเลยชึบมาค่อยๆโดด ชึบมาโอเคค่อยๆโดดนะฮะค่อยโดดค่อยโดดค่อยๆโดด ค่อยๆโดดค่อยๆโดด ค่อยๆโดด นี่เดิดเดิดเดิดก็มาโดดโดดถอยหลังทำทรวยอะไรล่ะ ไหน นายมันม่วง ดูซิด้านหน้ามีอะไรตัวเช็คตัวเช็คโอ้นี่ไงตังมีตังยังไงล่ะฮ่าได้ตังได้ตัง โดดดึง โดดดึง หลบหลีกโดดดึงเอ้ยชุบชุบชุบมาโดดโดดดึง โดดดึง โดดดึง โดดดึงบนหนังสือ ชึบเป็นไงต่อ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย น่ากลัวนะถ้าชีวิตจริงเป็นนี้เนี่ยเชิบไหน ถึงไหนแล้ว โต๊ะแล้ววางโอเค เราต้องวางโต๊ะต่ออย่างเงี้ยเหรอ วาง เราหยิบมาสองตัวเหรอวะเราหยิบมาตัวเดียวไม่ใช่เหรอ โอเคผ่านแล้วล่ะไป เอ้ยหยิบมาทำไมเล่าวาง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 เออนั่นแหละ อ่ะ โอเคงั้นเอาที่ก็ได้นี่วางไป วางโดดถึงป่ะ โอเคอันหนึ่งไม่ถึง งั้นก็ต้องสองอัน เฮ้ยติดแล้ววะโอ๊ยติดหัวชึบอ่ะอุ้ย แกมาทำอะไรที่นี่ แกขอให้เสียงบีดคืออะไรวะเฮ้ย แปลอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลย เออ เฮ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะไปไหนกดปุ่มกดปุ่ม กดปุ่ม ปุ่ม ไปไหน หนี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  อย่านะ แกตามแกไม่รอดแน่ไอเด็กขี้บูลลี่ บูลลี่คนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีแกต้องได้ชดใช้กรรม หูกระตุกมากเลยอะ หูกระตุกจัดเลยเออกระตุกจัดเลยนะฮะคุณผู้ชมชึบ ชึบมา ชึบจะได้ ให้ตายเถอะชึบมาชึบเอา ให้กระโดดก่อนสิชึบ ชึบ ชึบ ชึบเออ ชึบ ชึบเออชึบ ชึบ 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 ประเด็นคือเหยียบไอ้ตู้เหล็กอะแล้วจมนะแต่เหยียบพวก คือเหล็กเนี่ยนะมันเป็นเหล็กใช่ไหมยืนอยู่บนลาวาไงมันละลาย มันละลายยากกว่าโต๊ะไม้นี่อยู่แล้วล่ะนะ เหยียบโต๊ะเหล็กจมนะฮะเหยียบโต๊ะไม้นี่แข็งทื่อเลยแข็งแกร่งจริงนะผม เฮ้ย มันเหมือนลานบอสอ๋อไม่ใช่ลานบอสนี่มาลานขึ้นต่างหาก อู้ด้านล่างนี่ลาวา ไม่ร้อนเหรอวะ เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อดึงได้โอเคดึง ดึง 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 ดึงดึง โอเค อันนี้ดึงโอเคอันนี้ต้องไอ้นั่น โอ้โหแล้วกว่ามึงจะหมุนมากูไม่สลบก่อนแล้วเนี่ยตอนนี้ไง เอ้ยเอ้ย ชึบเอ้ยเอ้ยโอ้ย ปัดโถเอ้ยนี่ไง ไอ้เดี๋ยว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  อะไรโอเค ชึบ ชึบเอ้ย โห อะไรวะ ชึบ เอ้ยเอ้ยอย่า เอ้ย เกือบแล้วมึงเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว มา ชึบเอ้ยติดเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โทษทีคำหยาบคำหยาบไม่ได้ไม่ได้นะครับผู้ชม เราจะมาพูดคำหยาบอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบ ฮึบเอ้ยอีกแล้วอะไรวะ นี่กูจะเล็งตาถั่วมากเลยเนี่ยเอาตรงไหม เออนี่แหละค่อยๆหน่อยค่อยไป ค่อยไปอย่างใจเย็นเอ้ยโอ้ย เย็ดแหมมึงเอ้ย โอ้โหแล้วกูต้องขึ้นใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย ไอ้ ปกติเอ้าแล้วเมื่อกี้มันตกมาตายได้ไงทำไมรอบนี้กูตกมาแล้วไม่ตายวะ งง เชิบ อ่ะเอาไปไป นายมันม่วงไม่ต้องหนีแล้วอยู่ให้มันบูลลี่เพื่อรอเล่นรอเล่นรอเล่น แม่ นะใกล้จะถึงครึ่งเกินครึ่งแล้วคุณผู้ชมจะถึงครึ่งทางแล้วนะฮะมีแมปบอกอยู่ด้านบนนะฮะคุณผู้ชมเชิบ เชิบ แต่กระตุกจังเลยอะ นาย นี่ขนาดปรับภาพต่ำแล้วเนี่ยยังกระตุกเลยสงสัยเพราะอัดคลิปไปด้วยมั้งเลยกระตุก แล้วจะเนิ่อทำไม เชิบ เอ้ยเอ้ยชึบโอเค โอ้โห ถามจริงนี่สถานรับเลี้ยงหรือ คุกวะเนี่ย เหมือนคุกมากกว่าแล้วเนี่ย โอเคอย่างว่ามันก็มีไอ้แดงๆบอกว่ามันออกมาตรงไหน เออค่อยดีหน่อยนะฮะ เอ้ยเดิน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 โอเค ไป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  ทางไหนต่อ ทางนี้โอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว อ้าวทีนี้มึงลอยได้มึงไม่ตกอ่ะอ๋อเนี่ยตกแล้วตกแล้ว ชึบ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 อ้าวไปชึบ โอเค ผมว่าไอ้โรงเรียนนี้แม่งต้องเป็นแบบโรงเรียนที่สร้างมาเพื่ออุ้ย อีแหวะ ดูขี้มูกแหวะ สุขาอนามัยยำแย่ ไปกินยาซะนะขี้มูกจะได้หายนะจ๊ะยาลดเสมหะขี้มูกอะไรเงี้ย ชึบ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  ชึบโอ้ที่จริงไม่ต้องกระโดดได้นะชึบชึบชึบเป็นไงฮัทโถเก่งจริงๆอุ้ย อันนี้คืออะไรห้ามโดนลาวาเหรอ เอ้ยเอื้อ ห้ามโดนลาวา เอ้ยเอื้อ มันเทคเลยไหมนี่นี่ ชึบชึบเอ้ยโอ้ หู หูอุ้ยผ่านเฉยเลยเว้ยงง เนี่ยผมไปต่อเชิบ เชิบ เชิบมาไปไปไป เชิบอ้าว โอ้น้ำลายติดมือชึบแรงไปหน่อยนะฮะ ไป save เรียบร้อยไปทางไหนต่อ โอ้ย ไอตู้นี่อีกแล้ว ไม่ชอบเลย ไม่ชอบฟิสิกส์ เอ้ยคุณจะมาแซงผมไม่ได้นะคุณ เอาไปซะละ เชิบเดี๋ยวเชิบเอื้อ อุ้ยเอื้อเหมือนกูเลย รอขึ้นมาแล้วกัน รีบขึ้นแล้ว ถ้าไม่ขึ้นข้าจะไปอย่างไง เอื้อ เฮ้ยไอ้ตัวดำๆนี่มัน ทำลายสมาธิ ทางไหนวะโอ้ทางนี้โอเค โถเอ้ยไป เชิบ เชิบเชิบเชิบ เชิบเชิบเชิบ เชิบ เชิบเชิบ เชิบ ชึบ เฮ้ยเชิบเชิบเชิบเดินไปเดินไปเดินไป จึบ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  โอเค แสดงว่าหนึ่งครั้งเราเดินไปได้ไกลนะประมาณ โอ้ยเกือบโดนโอ้นึกว่าจะตายแล้วเอื้อรอแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคเกินครึ่งทางนะครับคุณผู้ชมไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว คุณ CHGGBK รอด้วยสิไหนโอเครอไอ้เหลืองๆนี่มา ชึบ แล้วก็หลบไอ้ลูกตุ้มนี้ไอ้ ไปซะละไม่รอกันเลย เฮ้ย มารีบมาเร็ว ข้ารอไม่ไหวแล้วใช่ไหมคุณ CHGGBK4677 ชื่ออะไรวะงงนะอ้าว โถไอ้ขิดตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ไอเดี๋ยว ไอเดี๋ยวนี่มันจะไม่มันจะเหือ น้ำมันม่วงไป กินยากันไฟแล้วเดินลงลาวาไปเลยดีกว่านะ จะบ้าเหรอไม่ใช่ไหมครับเนี่ย เฮ้ย แล้วมันจะหลบตรงนี้ยังไงวะ แล้วประเด็นคือกระตุกมากนะตอนนี้อุ้ย โอเคเชิฟ เอ้ยเฮ้ย เมื่อ วัด มึงเดินอะ โป GM ครับผมเห็นโป ไอ้นี่โปมันเหยียบลาวาได้เมื่อกี้นี้มันโป เฮ้ยโป โปครับโปเฮ้ยไปไหนเรา เอ้ย เอ้ยอุ้ยเฮ้ยมันช้าวะ เอ้ย โอ้ย เย็ดแหม่มึงเอ้ย จะผ่านอยู่แล้วไม่น่ารีบโดดเลย เฮ้ย ให้ตายเถอะ ชึบโอเค ไอ้เนี่ย ไอ้อะไรวะ โป ไอ้นี่โปมันเดินเหยียบลาวาได้ มีคนโปร หรือว่ามันไอ้เหลืองๆมันมาไอ้นั่นพร้อมกันวะเพราะเรามาเช็คอินพร้อมๆกันนะมันเลยไปพร้อมกันโอเค ต่อไป โอเคมาเรามาเกินครึ่งทางนะผู้ชมเราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มีอยู่ นะครับ เอ้ยโอ้ยมึงกูจะเดินออกไปทำไมวะเนี่ย โอ้ย ตัดตายซะจึ๊บนี่เป็นไงโอ้ย23นะผู้ชมแหมบอกว่าไม่เกิน20เปลี่ยนใหม่ไม่เกิน30นะฮะไม่เกิน30นะฮะไม่เกิน30นาที ไม่ใช่ไม่เกิน30นาทีไม่เกิน30ตัวแล้วผมจะตายไม่เกิน30ตัวนะฮะ เอ้า มันมีจังหวะของมันปะวะ คือคนนี้คนอื่นเข้าไปหมดแล้วไงเหลือมึงคนเดียวเนี่ยมันม่วง ฮะเหลือมึงคนเดียวเนี่ย อะไรมา มันจะมีสักด่านที่เราจะติดแงกอยู่ในด่านนั้นนานมาก โอเคเส้นมันเป็นนี้ใช่ไหมเราก็ไปทางนี้ นี่ไปแล้วก็ไปทางนี้ เราจะเริ่มช้าอันนี้จะเริ่มช้า เราต้องดูว่ามันไปทางไหนเราดูว่าขึ้นไปทางนี้แล้วก็เดิน ง่ายๆชึบอ้อ โอ้ยง่ายๆแต่กูตายแต่กูหยิบสามชึบอ้าไม่โดน ชึบ ชึบเอื้อ lightsaber ข้าจะเป็นเจได ชึบอยู่ดีวนมาเจไดเฉยเลยเว้ยสกายวอล์กเกอร์ข้าคือมันม่วงสกายวอล์กเกอร์ ไม่มีใครหยุดข้าได้ เชิบ อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไม่ทัน กดกดกด กดแล้วมีอะไร ไหนวะ กดแล้วไงไหน มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ไปดูแล้วกันไหนอ๋อนี่ไงโอเคทางนี้ทางไปต่อ ไปนะครับคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้จบแล้วนะฮะชึบ ชึบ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 โอเค ชึบ อุ้ยดึงเออโอ้เกือบเออรอแล้วเมื่อกี้นี้เออ ดึง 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 ชึบ ไปไหนต่อ โอเคเราใกล้ ฉันจะจับแกเข้าไปติดไอ้เดี๋ยว กดปุ่มสามป่นคืออะไรวะปุ่มสามป่นคืออะไร นี่โอ้ปุ่มนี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 ้ กด โอเคไม่มาไม่มาเข้าสิเข้า ไม่คือ โอ้นี่มันอยู่นี่อ๋อกดปุ่มสามปุ่มโอเค เดี๋ยว โถเอ้ย หน้าสิว นายต้องไปใช้ครีมบำรุงหน้านะหน้าจะได้ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเราเคยมีสิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยครบแล้วครบแล้วเรากดครบแล้วไปไปได้ไปได้ไปได้ ไปไปไปนายตัวใหญ่เกินนายเข้ามาไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า เก็บตังค์ก่อนนะครับแหม หิวเงินนะฮะหิวเงิน ชีวิตต้องประทังด้วยเงินไม่มีเงินก็ซื้ออะไรกินไม่ได้ มันเศร้าชีวิตมันเศร้า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหอยู่ดีมันก็เร็วไม่ทันตั้งตัวแล้วกูจะไปยังไงยังไง เอ้ยเนี่ย เอ อโอ้ย นั่งเล่นนานๆ ชึบ เฮ้ยเอา อ้าวกูอยู่ดีได้ไงเนี่ย เอ้ยโอ้โหผ่านมาได้อย่างเก่ง โอ้ นี่ขนาดหลุดแมปไปได้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าชึบชึบชึบ ชึบเอ้ยโอ้โห กูสาไปได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันขยับเองอะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน โอเค ชึบเอา ไม่เป็นไรแค่นี้จิบจิบผ่านได้อยู่แล้วนะ ใช่ไหมนายมันม่วง เดี๋ยวพันนี้บ้างแล้วกัน เชิบ ค่อยเดินค่อยๆวิ่งนะรีบร้อนไปไม่ได้เอ้า สรุปก็คือ ทั้งรีบร้อนและไม่รีบร้อนกูก็ตาย เยี่ยมเลยนะครับเชิบ เชิบเชิบเชิบมาอันนี้ค่อยๆ ชึบ ชึบชึบอันนี้ต้องเล็งดีๆ ชึบ ชึบ ชึบชึบแล้วก็วิ่งชึบชึบเดี๋ยวโอเคเบรกก่อนเบรกก่อนนะเร็วไปเดี๋ยว พุ่งตกไปจบเลยนะ ค่อยวิ่งค่อยวิ่งค่อยวิ่งไอ้นี่มันจะวิ่งตกลาวาเนี่ยชึบ ชึบเราไม่ได้ชำนาญ Roblox นะฮะคุณผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะฮะ ระมัดระวังอย่างที่สุดชึบ โอเค ชึบ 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 ใครดูแล้วหงุดหงิดขออภัยด้วยนะฮะ ชึบ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบ play safe ว่ะ โอเคใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วมาคุณผู้ชม ใกล้ที่จะจบแล้วฮะ อะไรวะอุ้ย เบสบอล แบนแต่ ไม่ใช่เบสบอลดิบาสเกตบอลเปล่าโอ้คุณพี่เอ้ย เรียกชื่อกีฬาเรียกไม่ถูกเลยนะฮะ เชิบไปต่อ ดูเหมือนว่านี่คือจะเป็นลาน boss fight นะฮะคุณผู้ชม ได้เวลา ละ นะ เฮ้ย ไอ้มันม่วง ให้ฉันบอกฉันเคยเป็นเหมือนแกมาก่อน แล้วไง จนกว่าจะเข้าใกล้ฉัน ไอ้พวกเด็กถึงแกฉันพยายามอธิบายเขาฟังว่าฉันไม่มีเงินแต่เขาไม่สน โอ้ประมาณว่าโดนไถ่ตังค์เขาเตะฉัน ล้มไปในทราย แล้วเมื่อฉันนั่งอยู่ฉันนั่งร้องไห้พวกเขาหัวเราะเยาะฉัน ฉันตัดสินใจที่ไม่อยากถูกกลั่นแกล้งอีกต่อไป ฉันได้รับการฝึกให้แข็งแกร่งเพื่อให้สามารถสู้กับเด็กพวกนั้นได้ ฉันไม่อยากให้คนอื่นมากลั่นแกล้งฉันอีกต่อไป เพราะนั้นฉันเลยแข็งแรงขึ้น ในเวลานั้นฉันรู้ว่าฉันคือ ไอ้ ขี้บูลลี่อัลฟา และตอนนี้ฉันจ้องชนะแก แกไม่รอดแน่ นายมันม่วง โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยเนี่ยมันยิงไม่โดนอะ ผมกดรัวมากเลย บอกเลยคุณผู้ชมไม่ขนามือผมหรอก นะฮะ ชึบโอ้ อย่าแกล้งคนอื่นอีกเข้าใจไหมนายบูลลี่อัลฟา เต้นโชว์เลยนายมันม่วงเอ๋ย นะฮะ โอเค โอ้จบแบบง่ายๆนะผมนายมันม่วงมันเก่งจริงเลย นะฮะ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะผมว่า map นี้มันเหมือนคุ้นๆนะเหมือน map ที่แล้วเพราะว่าผู้สร้าง map นี้กับผู้สร้าง map ที่แล้วเนี่ยมันคนเดียวกันนะฮะนี่ นี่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 เห็นไหม map ที่แล้วก็มีผมเต้นอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งนะผมสำหรับใครที่นะชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมนะฮะที่จะกด LIKE กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ